วันนี้กูจะมาบอกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตพวกมึงหลังเรียนจบที่ไม่มีใครเคยบอกมึง รายได้ทางที่พวกมึงจะเดินได้ จะเป็นอะไรเพดานคืออะไร พวกมึงฟัง พวกมึงต้องรู้ไว้ก่อนเรียนจบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตอนที่มึงเรียนจบไปแล้วเนี่ยมึงจะได้ไม่เสียเวลา มึงจะได้รู้เลยว่า เฮ้ย เออ โลกมันเป็นอย่างนี้นี่หว่า กูควรจะเดินทางนี้ ทางนี้กูไม่ชอบ ทางนี้กูชอบ กูต้องทำยังไงตอนนี้เพื่อให้ไปถึงทางที่กูอยากจะไป โอเคไหมกูใช้เวลา ยี่สิบสี่ ปีกว่ากูจะเข้าใจเรื่องนี้นะ ตอนที่กูเรียนอยู่ก็เรียนไปเรื่อยกูไม่เข้าใจ แต่พวกมึงโชคดีมากที่กูบอกพวกมึงวันนี้ โอเค ขอแนะนำตัวนิดหนึ่งสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mister Phoops Channel นะครับ ผมภูผาโฮมจาก University of Cambridge สาขา Engineering นะครับ กูเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนกระทั่งกูสอบ IELTS ได้ แปด นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชามาต่างๆ ที่กูสามารถทั้งหมดในการสอบ สิบสี่ ครั้ง ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS กับกูนะ add line มาเลย เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อ skill เท่านั้น ถูกแล้วดิมีทูไป IELTS เท่านั้น ตอนนี้มีเลขม.ปลายนะ add มา โอเค ก่อนอื่นเลย หลังมึงเรียนจบเนี่ย มันจะไม่มีคำว่าเรียนอีกแล้ว ถูกไหมมันอาจจะมี upskill เรียนก็มี แต่เป้าหมายของมึงคืออะไร เป้าหมายของมึงก็คือหาเงิน นะ มึงต้องเข้าใจเลยว่ามันคือการหาเงินเนาะ และทางนี้ก็คือเวลานะ โอเค คราวนี้ตอนนี้มึงเรียนจบมาอาจจะอายุเท่าไหร่อะยี่สิบขวบนะ กูยกตัวอย่าง มึงก็หาเงินไปเรื่อยจนหกสิบขวบ โอเค โอเค อ่ะ คราวนี้มึงจะทำอะไรได้บ้าง อันนี้กูไม่รวมแบบนักกีฬา นักดนตรี อ่ะ พวกนั้นกูไม่รู้ อันนั้นพวกมันมันเป็นแบบ specific career มากๆ ที่กูไม่ไม่เข้าไปยุ่งแล้วกันนะ แต่หลักๆแล้วเนี่ย career path ของมึงเป็นได้สองแบบ ถูกไหม เป็นพนักงานออฟฟิศกับออกมาทำเอง นะ วันนี้กูจะมาบอกแล้วกันว่าแต่ละแบบมีรายได้เท่าไหร่ อ่ะ แน่นอนมันแตกต่างกันเยอะมาก หมายถึงว่าแต่ละธุรกิจแต่ละพนักงานออฟฟิศแตกต่างกันเยอะ แต่กูจะบอกทุกอย่างที่กูรู้เนาะ เพราะฉะนั้นพวกมึงโชคดีมากที่เจอคลิปนี้ คนไทยอ่ะไม่รู้เป็นที่อะไรกัน แม่งไม่ยอมบอกเงินเดือนนะ จริงๆ culture อังกฤษหรือฝรั่งแม่งไม่เป็นนะเว้ย ฝรั่งคือปกติเวลามีใครโพสต์ว่าอยากหางานอะไรเงี้ยแม่งจะโพสต์เงินเดือนไปเลยนะ เช่นบริษัทใหญ่ๆอ่ะแบงก์ใหญ่ๆแม่งจะโพสต์เลยเงินเดือนต่อปีได้เท่านี้นะ แต่เมืองไทยนะเว้ย ถ้ามึงไปสมัครงานนะเว้ยเขาก็จะอุบอิบนะ เพื่อนกันในบริษัท หรือว่าเพื่อนกันในที่ทำงานเดียวกันแม่งก็จะไม่บอกกันเองอ่ะมันก็จะมุกเยอะเท่านี้เท่านี้ไม่บอก ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกัน กูไม่เข้าใจ แต่นั่นแหละ วันนี้กูจะบอกพวกมึง วันนี้กูจะบอกพวกมึง อ่ะ มึงเริ่มเนี่ย มึงเรียนจบมา มึงเริ่มเนี่ย มึงได้เท่าไหร่ ถูกไหม ถ้ามึงทำงานที่บริษัทเล็กๆ มึงก็อาจจะได้เงินเดือนหมื่นกว่า สองหมื่น แต่ถ้ามึงทำงานที่บริษัทใหญ่หน่อย ที่มีชื่อหน่อย มึงก็จะได้สี่หมื่นนะ ห้าหมื่นอ่า เล็กๆก็จะได้ สองหมื่น สามหมื่น นะ อันนี้คือบริษัททั่วไปนะ แต่ถ้ามึงอยากได้เงินเดือนเยอะๆตั้งแต่จบมาใหม่ มึงไปทำ consult consult มึงจะได้ ถ้า consult ธรรมดา consult แบบไม่ได้เป็น top top ใหญ่ๆนะ consult ที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ก็ดังดังอ่ะ ประมาณปานกลางก็ แปดหมื่น อ่ะ เก้าหมื่น บ้าง เจ็ดหมื่น บ้างนะ แล้วก็ consult ที่ top เลยนะ มึงก็จะได้เป็นแสน แสนสี่บ้างนะ แล้วแต่ โอเค นี่คือเงินเดือนเด็กจบใหม่ แตกต่างกันไหม แตกต่างกันมากนะเว้ย บาง consult บางทีแสนหก แสนสี่ กับบางคนอาจจะได้แค่สองหมื่นอ่ะ อันนี้มึงแล้วแต่ว่ามึงอยากจะไปทำอะไรนะ บริษัทใหญ่ก็จะได้ประมาณนี้ consult ก็ได้เยอะหน่อย บริษัทเล็กก็ได้น้อยหน่อย โอเคนะ โอเค อ่ะ คราวนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของมึง อ่ะ มึงอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ย อยู่ไปเรื่อยๆเนี่ย ปีหนึ่งเขาจะขึ้นให้มึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ปีแรกอาจจะขึ้นเยอะหน่อย ตืมอ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ เติม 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 จนกระทั่งมึงแก่ นี่คือเพดานของมึง นี่คือเพดาน เพดาน ไม่ว่ามึงจะทำอะไรก็ตาม มันมีเพดานมากที่สุดอยู่แล้ว นะ consult เพดานอาจจะสูงนิดนึง <laughs> เยอะ <laughs> เยอะเลย บริษัทใหญ่ๆ เพดานก็อาจจะสูง นะ กูจะบอกให้ประมาณ ห้าล้าน ประมาณ แล้วแต่ แล้วแต่ที่นะ แต่มึงจะสามารถขึ้นไปได้สูงประมาณ ห้าล้าน ถ้าอยู่ อยู่บริษัทใหญ่อะ อยู่บริษัทใหญ่ consult อาจจะมากกว่านั้นนะ โอเค แต่บริษัทเล็กๆที่มันเป็น เอส เอ็ม อี อะไรพวกนี้ก็ ก็ ก็ไม่ได้ อ่ะ มันก็แล้วแต่ว่ามึงอยู่บริษัทไหน อ่ะ นี่คือ career path แรกของมึง คือเป็นพนักงานที่ดี ทำงานให้บริษัท จนกระทั่งมึงแก่ แล้วมีเงินเดือน ห้าล้าน มึงอยากเป็นไหม บางคนอยากเป็น บางคนไม่อยากเป็น แล้วแต่ นี่คือทางที่หนึ่ง อ่ะ แน่นอน ทางเนี้ย มันก็ไม่ใช่ไม่เครียดนะเว้ย มันก็เครียดนะเว้ย ทำงานบริษัท มันก็จะโดนหัวหน้าด่า มันก็ต้องโหดีลกับทุกอย่างมันเยอะอะนะ มันเครียดนะเว้ย อ่ะ มึงต้องไปชั่งใจเอาเองนะ โอเค นี่คือทางที่หนึ่ง ทางถัดมาคือทำธุรกิจตัวเอง ทำธุรกิจตัวเองเนี่ย มันจะเป็นไปได้หลายแบบบ้าง มึงอาจจะขึ้นไปถึงดวงจันทร์เลย แต่มึงอาจจะไม่ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะ หรือมึงอาจจะไปกลางๆ ไม่ได้สูงมากนะ มันก็แล้วแต่ว่ามึงจะเป็นยังไงเนาะ แต่ถ้ามึงตั้งใจทำนะ มึงก็อาจจะขึ้นไปข้างบนได้ นี่คือทางที่ สองจุดหนึ่ง ทำธุรกิจตัวเองแบบ to the moon โห โคตรจะ work นี่คือทางที่ สองจุดสอง อยู่กลางๆ ก็เหมือนพนักงานบริษัทไม่ได้อะไรมากมาย สุดท้ายคือดำดิ่งสเกลสู่ดินเลย นะเจ๊ง โอเคไหม โอเคเพราะนั้นกูรู้เลยว่าพวกมึงเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ทุกคนนะเว้ย น้อยมากที่อยากเป็นพนักงานบริษัท อันนี้คือในสังคมกูนะกูไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละคนมันจะเป็นยังไงนะพวกมึงถ้ามึงเห็นต่างก็ลองคอมเมนต์มากูไม่รู้อันนี้กูไม่รู้ อ่านี่คือที่เมืองไทยแล้วกันที่เมืองไทยนะ ไม่รวมต่างประเทศนะที่ต่างประเทศมึงจะย้ายประเทศอะไรกูไม่สนใจนี่ที่เมืองไทยแล้วกันโอเค กู กูรู้อยู่แล้วว่าพวกมึงเนี่ยคงไม่ได้อยากเป็นพนักงานบริษัทถ้าพวกมึงอยากเป็นพนักงานบริษัทคอมเมนต์มานะลองดูลองดู กูก็อยากรู้เหมือนกันพวกมึงเป็นอะไร แต่ พวกมึงกลัว ว่าไอ้เส้นนี้ มึงจะไปไม่ได้ นะกูจะบอกให้หลายคนทำงานบริษัทเพราะว่ากลัวที่เส้นเนี้ย จะไปไม่ได้ มึงจะออกมาทำด้วยตัวเองมึงไม่ มึงจะเก่งพอเหรอวะ แม่งเสี่ยงเกินปะวะมึงจะกลายเป็นดำดินหรือเปล่าวะมึงจะไม่ได้เหี้ยอะไรเลยวะทำสตาร์ทอัพ raise fund แล้วจะเจ๊งหรือเปล่าวะ นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือทางที่พวกมึงเลือกได้นะจะเลือกหนึ่งจะเลือก สองจุดหนึ่ง สอง ไอ้ สองจุดสอง ใครใครจะไปอยากโทษที สองจุดสอง สองจุดสาม ใครจะไปอยากเลือก สองจุดสาม ถูกไหมแต่มันคือ choice ของมึงอะว่ามึงจะเลือกหนึ่งหรือสอง นะ โอเค พวกมึงไปตัดสินใจเอาเองนี่กูมาบอกพวกมึงเฉยๆ แล้วสุดท้ายที่กูจะพูด นิดหนึ่งแล้วกัน ถ้ามึงรู้แล้วพวกมึงตัดสินใจได้แล้วว่ามึงอยากจะไป ทางไหน ให้มึงโฟกัส ที่จะไปทางนั้น กูมาบอกพวกมึงไว้แล้วว่าเป้าหมายปลายทางพวกมึงเนี่ยคืออะไร นะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตมึงหลังเรียนจบเพราะฉะนั้นตอนที่มึงยังเรียนไม่จบอยู่พยายาม ดูว่าถ้ามึงจะไปในเป้าหมายของมึงตรงนั้นมึงต้องทำอะไรบ้าง มึงต้องทำอะไรบ้าง เห็นไหม ไม่ใช่ว่าโอ้โหกูเรียนไปเรื่อยๆ นะเพราะตอนกูเรียนกูก็เรียนไปเรื่อยๆเหมือนกันแหละแต่กูบอกพวกมึงแล้วพวกมึงจะได้ตื่นตัวนิดนึงว่าเออ กูต้องทำอะไร อ่ะ มีอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดนิดนึงแล้วกันนะจ๊ะเผื่อพวกมึง เผื่อพวกมึงที่อยากจะไปทาง สองจุดหนึ่ง นะ มึงอยากคิดว่ามันคือทางเลือกระหว่างหนึ่งกับสอง สองเนี่ย มึงสามารถทำตอนกลางคืนตอนที่มึงทำหนึ่งได้ เช่น กูทำงานประจำกูยังมานั่งทำ YouTube มานั่งทำสอนทำติวเตอร์ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางที่สอง มึงทำไปพร้อมกับทางที่หนึ่งได้ แค่จะเหนื่อยเหี้ยๆนะ ถ้ามึงทำไหว มึงทำเลย เพราะฉะนั้นอีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายละ ถ้ามึงยังเรียนอยู่ มันเป็นเวลาที่ดีที่สุดของมึงในการทำ side hustle การหารายได้เสริมของมึง จะทำให้มึงกลายเป็นคน top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้นะ S U H U S T L E นะนะ การฝึกหารายได้เสริมตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่ยังยังไม่เรียนมึงเรียนไม่จบ การทำงานตั้งแต่เด็กๆ จะทำให้มึงเนี่ย พอจบออกมาปุ๊บ จะกลายเป็นคนที่ไม่เหมือนกับคนที่ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม มึงลองไปทำวันนี้ ถ้ามึงอยากจะเดินทางหนึ่ง สองจุดหนึ่ง โอเคไหม ถ้ามึงอยากจะเดิน สองจุดหนึ่ง มึงไปหา side hustle ทำนะ ไปหารายได้เสริมทำที่อะไรก็ได้ ออกไปทำงานนะ โอเค และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพวกมึงหลังเรียนจบ พวกมึงไปคิดเอาเองว่าพวกมึงอยากจะไปทางไหน อยากได้อะไร กูก็บอกพวกมึงแบบเต็มเต็มปังๆ แบบไม่กักฮะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมไว้ช่อง Mister Phoops ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ใครอยากเรียน IELTS กับกู add มาเลย เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อ skill เท่านั้น เจอกันในไลน์ ตอนนี้มีเลขม.ปลายนะ มา add มา subscribe กูด้วย